โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม
เฮ้ย สี่ตัว อืม นอนสู้ผี
<laughs>
ผมคิดออกแต่ละ
อยู่ในเกมนอนสู้ผีกันนะครับ ซึ่ง การถ่ายทำครั้งนี้เป็นรอบที่3แล้ว <laughs> รอบที่3แล้ว
โอ้
ผมยังเอาลง YouTube ไม่ได้เลย แต่ผมก็ยังไม่ย่อท้อ ผมอยากได้อันนี้ ขอบคุณครับ โอเค <laughs> ผมก็ยังไม่ย่อท้อ ต่ออุปสรรค
ยอด
ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค อุปสรรค
อุปสรรค
อุปสรรคก็คือ
อุปสรรค
ฮะ
อุปสรรคก็คืออุปสรรค
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อุปสรรค
พี่
อุปสรรค
ตัวเพิ่มมาสี่ตัวตัวใหม่
มันไม่ใช่แค่4ตัวเลย มันเพิ่มมาทุกตัว
นี่เป็น หนูอยากได้ไอตัวผู้หญิง
มันเป็น skin อะ
หนูอยาก
skin
ได้ตัวผู้หญิงตัวนี้ หนูอยากได้ตัวผู้หญิงตัวนี้
skin มันมีหลาย skin เลยแต่ละตัว
อุ้ย โอ้โห
ผีผี
ผีมันตีอยู่ข้างๆบ้านนี้อยู่
ผีผี ผีผีอยู่ไหนผีผีเอาประตูเราก่อนละกัน
อันนี้ดีกว่า
เอามานี่เราก่อนละกัน ผีผีอยู่ไหนผีผี
อ้าผี
จะเอ๋ผีผีจะไปไหน <laughs> ไปไหนวะอ๋อมานี่ โอ้บ้านคนนี้มีที่ซ่อมเว้ยเฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว
อุ้ย เอาแล้วมันมาตีบ้านคอย
เฮ้ยเพื่อนมีสเต็ปว่ะเฮ้ย จ้าเฮ้ย จ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย พี่ไปถูกใจสิ่งนี้
เฮ้ยพี่เวมันตีบ้านหนูอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยบ้านหลังนี้เสียดายว่า
เฮ้ยมันตีบ้านหนูจะแตกแล้วว่ามันเวล3แล้วด้วย
ตายซะ
โอ้
นั่นไงกูว่าแล้วตายทันทีเลย <laughs> ตาย
พอพี่เวนั่นแหละ
วาย
พอพี่เวนั่นแหละ
โอเคเรามาดูบ้านของเรากันบ้างอัพประตูไปเลยเยี่ยมยอดเอ้ยอัพอีกอัพได้อีกว่ะเฮ้ย <laughs> ไอ้เนยตายอ่ะ
หนูไม่สนใจหนูเองก็ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป๊าบไม่ รออีก328นี่การคำนวณของเขาไม่ใช่เล่น เย็ด แต่คณิตที่ครูสอนนี่กูไม่เคยฟังจักคำ
พี่เว
เอ้ยได้
ถ้า ว่า
ชึบ
เออมันอัพทุกตัวเลยแต่ว่ามีตัวใหม่เพิ่มไหม
ปั๊บเฮ้ย เฮ้ยช่วยเพื่อนดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
มันอัพทุกตัวแต่มีตัวใหม่เพิ่ม
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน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 ช่วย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 เราช่วยเราช่วย
ใช่
นี่นะนี่นะนี่นะ ไปซะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ
ว้า
ว้า
อย่างกับซอมบี้
เฮ้ย
อุ้ยอย่าบอกนะมันจะมาตีบ้านหนูวันแรกอะไม่ใช่ไม่ใช่
ปุ๊บ ได้แล้ววะจึ๊บเฮ้ยได้กบหงายท้องว่ะ
ไม่ใช่
โอ้ไม่เอาอันนี้ดิเฮ้ยอันนี้ก็ดีอยู่นะเนี่ย
ตกลงจะเอาไหน
ไม่มีแล้วอ่ะเนี่ย
หนูเห็นอันเนี้ยเนี่ยหนูเห็นอันเนี้ยแล้วหนูมาเลยอะ
อยากได้อีกอ่ะ เออ
ที่ซ่อม
แต่มันไม่ค่อยดีอ่ะ
ใช่หนูก็ขี้เกียจเดินไป
สวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วไง ตัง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 ตั
โอ้ my god โอ้ my god
ง ตัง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 
โอ้เวล2เวล 3
โอ้ shit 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 what the fuck นี่นะนี่นะ นี่นะอัพปืนไม่ให้หมดอัพปืนไม่ให้หมดอัพปืนไม่ให้หมด
โหดูที่ซ่อมโคตรดีอ่ะ เฮ้ยผีมึงรีบตายหน่อยดิบักหาหนีแม่งบอก โอ้ย
ไอ้เจ้าแมวสุ่มของนี่ก็ไม่ค่อยจะจำเป็นแล้วเพราะมันหมดแล้วนะฮะ ก็มันก็ไม่ค่อยจะจำเป็นสักเท่าไหร่
เอามัน อันนี้คือแมวอะไรอ่ะเนี่ย
มันสุ่มของ โอ้เนยได้ของดีว่ะเฮ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนูรู้ว่ามันจะเป็นแบบว่าพอเรากดเราใช้ตังค์อ่ะ <laughs> มันจะสุ่มของให้
ใช้10 บาท
เออใช้แค่10 บาทเอง
โอ้โอ้โอ้ จะเฮ้ยไม่มาจะเฮ้ยจะเฮ้ย
เตียงเรียกเท่าไหร่แล้วอ่ะโอ้ my god เตียงเดียวเองว่ะ
ตังค์พี่มีเป็นพันไอ้หนูเอ้ย
วายมาตีบ้านข่อยเดี๋ยวไม่
เฮ้ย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 ผีผีผี
มัน ดูมันตีบ้านใครไม่ตีแม่งมาตีบ้านหนูอ่ะ
ผี ผีจะตาย ผีจะตายนะผีผีสู้ๆผี
อ้าว ผีมันจะตายมันก็เดินหนีปะโถเอ้ย
ผีสู้ๆ
ผีอ่อนผีอ่อน
โอ้ไม่มีใครตายเลยอ่ะเพื่อน เราอยากเล่นคนเดียวอ้าวมาตีบ้านเราเชียวนะ อันธพาลอันธพาลอันธพาล <laughs> ไปซะ ไปซะ ไปซะไปซะ นายสู้ข้าไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า พวกข้าสุดยอดและเจ๋งสุดแล้ว
โอ้แม่งมันมาเพิ่มเลือดอีกแล้วว่ะ
ก็ปล่อยมันสิ <laughs>
สุ่ม อันนี้อะไรอ่ะกบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหนูสุ่มอ่ะ
นี่นะนี่นะ มันเพิ่มเงินเพิ่มเงิน
หนูสุ่มแล้วมันได้กบอะไรก็ไม่รู้
พี่ก็ได้เนี่ย ได้แบบเดียวกันเลยเนี่ยกบแบบสุ่มเงินแบบของพี่
ผม
เอ้ยผีอุ้ยเพื่อนประตูเหล็กแล้วอ่ะ อิจฉาว่ะ
พี่เวฟล่ะ
เปลี่ยนประตูกันไหมเพื่อน <laughs> เปลี่ยนกันเปล่า
พี่เวฟใช้บ้านเล็กเกิน
นี่นะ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 
พี่เวฟใช้บ้านเล็กเกินอ่ะ
กูดูเพื่อนตัง500แล้วว่ะโอ้
พี่เวฟไอ้แม่เหล็กอันนี้เอาไปทำอะไรอ่ะเนี่ย
ไอพวกโจร500
แม่เหล็กอันนี้เอาไปทำอะไร
ไหน
เนี่ย
อ๋อมันเอาไว้เวลา ประตูเราอะเลือดน้อยแล้วมันจะมีโอกาส3เอ้ย ประตูเราอะ มีเลือด30แล้วมันจะมีโอกาส ที่จะเป็นประตู แบบ อมตะ ประมาณ3วิ
3 วิ
อ้าวผีตาย
เอาไปทำอะไรวะ3 วิ
โอเคครับก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนสำหรับ
แล้วไง
part หน้า จะเล่นเกมอะไรให้ดูอีกก็รอ <laughs> สำหรับ part นี้ bye ครับโย